ร้อยสี่สิบแล้วครับ ร้อยห้าสิบแล้วครับ ร้อยหกสิบแล้วครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับณคุณรถบ้านมือสองนะครับ วันนี้มีรถมานำเสนอนะครับ เป็น Toyota Vios นะครับ ปี สองพันห้า นะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ สภาพสวยมากครับ สภาพหนึ่งในร้อยคันเลยครับ เรียกได้ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นหายากอีกรุ่นหนึ่งก็ว่าได้นะครับ เป็นตัว S Ivory นะครับ ไมล์ดิจิตอลนะครับ ภายในสีครีมนะครับ เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ภายในสวยสะอาดสะอ้านมากๆนะครับ คอนโซลลายไม้ทั้งคันนะครับ เบาะหลังกว้างขวางนั่งสบายนะครับ ภาษีก็จัดการต่อเป็นปี หกเจ็ด ให้เรียบร้อยนะครับ ล้อแม็กยางปี สองพันยี่สิบ นะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนเลยนะครับ book service อยู่ครบหมดพร้อมกระเป๋าเลยนะครับ ก่อนจะไปชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ช่องณคุณรถบ้านมือสองด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ผมว่ารถคันนี้จะสภาพสวยขนาดไหนนะครับ Toyota Vios นะครับ คันนี้ปี สองพันห้า นะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ สภาพหนึ่งในร้อยคันเลยนะครับ เป็นตัว S Ivory นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ S Ivory ภายในสีครีมนะครับ ตัวท็อปดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบ นะครับ ดอกหนาๆเลยนะครับ สีสันสวยงามรอบคันนะครับ สีสันรอบคันผมให้ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สีสวยๆเลยนะครับ เป็นตัว S Ivory นะครับ สีสันสวยงามรอบคันครับ นะเดี๋ยวพาเดินชมรอบคันนะครับ สภาพสวยๆเลยครับ ไฟหน้าใสๆนะครับ ขัดเคลือบให้เรียบร้อยนะครับ ภาษีปี หกเจ็ด นะครับ นี่ครับ สภาพสวยๆเลยครับ มือเดียวป้ายแดงครับ ล้อแม็กสวยๆนะครับ แทบไม่มีรอยเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะครับ ภายในนี่น้องๆป้ายแดงเลยครับ สวยสะอาดสะอ้านทั้งภายนอกและภายในครับ สปาทำความสะอาดมาใหม่หมดครับ นี่ครับ S Ivory ครับ ภายในสีครีม Airbag ครับ ลายไม้ทั้งคันครับ เบาะสวยงามครับ ไม่มีชำรุดฉีกขาดครับ สวยพร้อมใช้งานครับ เป็นไมล์ดิจิตอลนะครับ กระจกไฟฟ้าทั้งคันนะครับ นี่ครับ แผงประตูสวยงามครับ ไม่มีแตก ไม่มีหักครับ ชายบันไดแทบไม่มีรอยเลยนะครับ เจ้าของใช้ดูแลรักษาดีมากครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูเบาะหลังกันบ้างนะครับ เบาะหลังก็สวยๆเลยครับ สวยสะอาดสะอ้านทั้งภายนอกและภายในครับ เบาะไม่มีชำรุดฉีกขาดครับ สวยสะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานครับ นี่ครับ เบาะไม่มีแตกเลยครับ ไม่มีชำรุดฉีกขาดครับ แผงประตูสวยงามครับ ไม่มีแตกไม่มีหักครับ สติกเกอร์เดิมนะครับ อยู่ครบทุกจุดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับ นี่ครับ แผงประตูสวยงามครับ ไม่มีแตกไม่มีหักครับ ภายในสวยสะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานครับ สปาทำความสะอาดมาใหม่หมดครับ พรมพื้นห้าชิ้นนะครับ อยู่ครบหมดนะครับ แผงประตูสวยงามครับ ไม่มีแตกไม่มีหักครับ นี่ครับ ลายไม้ไม่มีลอกไม่มีร่อนเลยครับ ภายในสวยสะอาดมากๆครับ สีครีมหรูหรานะครับ นี่ครับ ไม่มีชำรุดฉีกขาดครับ เบาะสวยมากครับ ช่องเก็บของไม่มีแตกหักครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องกันบ้างนะครับ สติกเกอร์เดิมนะครับ อยู่ครบทุกจุดเลยนะครับ เป็นกุญแจรีโมทนะครับ รีโมทมีสองชุดนะครับ กุญแจมีสามดอกนะครับ รถสตาร์ทติดง่ายๆเลยนะครับ ชึ่งเดียวติดเลยนะครับ เสียงนิ่มๆเลยครับ เลขไมล์ สองแสนสี่หมื่นสามพัน โลนะครับ รถวิ่งไม่เยอะนะครับ เจ้าของใช้ดูแลรักษาดีมากนะครับ เป็นไมล์ดิจิตอลนะครับ สวยๆเลยนะครับ เครื่องเสียงเดิมโรงงานเลยนะครับ นาฬิกาใช้งานได้ครบหมดนะครับ แอร์เย็นลมแรงครับ ปรับใช้ได้ทุกเบอร์ครับ สวยๆเลยครับ ลายไม้ไม่มีลอกไม่มีร่อนครับ ช่องวางแก้วน้ำนะครับ ช่องเก็บของนะครับ ไม่มีแตกหักนะครับ มีช่องวางแก้วน้ำตรงนี้นะครับ ไม่มีแตกหักนะครับ สภาพสวยมากครับ นี่ครับ เบาะไม่มีชำรุดฉีกขาดเลยครับ สวยสะอาดสะอ้านทั้งภายนอกและภายในครับ มาดูกระจกไฟฟ้ากันบ้างนะครับ อ่า ใช้งานได้ครบนะครับ ด้านขวานะครับ อ่า มีบานคนขับนะครับ กดไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับ อ่า มาดูปรับข้างนะครับ ปรับข้างซ้าย ขวา ขึ้น ลง ใช้งานได้ครบหมดนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ซ้าย ขวา ขึ้น ลง ใช้งานได้ครบหมดครับ สมบูรณ์มากๆครับ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ ใช้งานได้ครบหมดครับ อ่ะ มาดูเล่มกับเอกสารกันบ้างนะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ นี่นะครับ กุญแจสามดอกนะครับ รีโมทสองชุดนะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนครับ ซื้อขายกับผมไม่ต้องห่วงนะครับ และยังมีประกันชั้นสามบวกแถมไปให้ด้วยนะครับ เจ้าของให้มาหมดเลยนะครับ นี่นะครับ book service ต่างๆนะครับ อยู่ครบพร้อมกระเป๋าเลยนะครับ นี่ครับ อยู่ครบพร้อมกระเป๋าเลยครับ รับประกันแสนโลจากโตต้านะครับ number card นะครับ อยู่ครบหมดเลยนะครับ คู่มือ Airbag นะครับ นี่นะครับ เล่มตัวนี้จะไม่ค่อยมีติดมานะครับ เพราะว่าตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับ ตัวนี้จะได้มา เพราะว่ามันจะมีทุกรุ่นเลยนะครับ ที่เขาขายมี Altis Avanza Vios นะครับ คือจะอยู่ในเล่มเดียวนะครับ จะมีติดมาตอนซื้อรถป้ายแดงเท่านั้นนะครับ ก็ได้ไปครบหมดเลยนะครับ นี่นะครับ book service นะครับ อยู่ครบหมดเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเรียงให้ดูนะครับ นี่ครับ คู่มือการใช้รถนะครับ อันนี้คู่มือการใช้บริการ Toyota Leasing นะครับ อ่า เจ้าของเขาก็ให้มาหมดเลยนะครับ นี่ครับ แน่นๆเลยครับ พวกเอกสาร อยู่ครบหมดเลยครับ มีประกันชั้นสามบวกแถมไปให้ด้วยนะครับ แล้วก็ number card นะครับ รับประกันแสนโลจากโตต้านะครับ นี่นะครับ ก็ได้ไปครบหมดนะครับ คู่มือการบำรุงรักษานะครับ อยู่ครบหมดเลยนะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงครับ เจ้าของใช้ดูแลรักษาดีมากนะครับ book เล่มเอกสารทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะครับ นี่นะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ ซื้อขายกับผมไม่ต้องห่วงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกับฝาท้ายกันบ้างนะครับผม เครื่องเดินเรียบๆเงียบๆนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สนะครับ ห้องเครื่องสวยมากครับ เดิมสวยสะอาดสะอ้านครับ นี่ครับ หัวโช้คเดิมทุกจุดครับ น็อตไม่มีขยับครับ ฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ นี่ครับ น็อตไม่มีขยับครับ นี่ครับ คานเดิมสนิทครับ สติกเกอร์เลเวลเดิมจากโรงงานนะครับ อยู่ครบหมดนะครับ นี่นะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับ ฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ อ่า ตาโตโยต้านะครับ อยู่ครบหน้าท้ายเลยนะครับ สติกเกอร์ engine นะครับ อยู่ครบหมดนะครับ นี่นะครับ ปี ศูนย์ห้า นะครับ นี่ครับ ศูนย์ห้า ครับ สติกเกอร์เลเวลเดิมจากโรงงานนะครับ อยู่ครบทุกจุดครับ เครื่องเดินเรียบๆเงียบๆครับ นี่ครับ ไม่มีไอครับ เดินทางไกลสบายแน่นอนครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ เปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยนะครับ ซื้อไปคือพร้อมใช้งานเลยนะครับ สีแต้มเดิมจากโรงงานนะครับ อยู่ครบทุกจุดนะครับ นี่นะครับ สีแต้มเดิมจากโรงงานนะครับ อยู่ครบทุกจุดครับ นี่ครับ สีแต้มเดิมจากโรงงานครับ อยู่ครบทุกจุดครับ แท่นเครื่องเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ ไม่มีสั่นเลยนะครับ แอร์หนาวช่ำครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูฝาท้ายกันบ้างนะครับ ท้ายก็กว้างขวางนะครับ ขนข้าวขนของสะดวกสบายนะครับ ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนี่กว้างมากๆนะครับ ขนของได้เยอะจุใจเลยนะครับ นี่ครับ ท้ายเดิมสนิทครับ เม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบหมดนะครับ เม็ดอาร์ครางน้ำนะครับ อยู่ครบทุกจุดนะครับ นี่ครับ ท้ายเดิมสนิทครับ เม็ดอาร์ครางน้ำนะครับ อยู่ครบทุกจุดครับ ตาโตโยต้านะครับ อยู่ครบหน้าท้ายเลยนะครับ นี่ครับยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมือนะครับอยู่ครบหมดนะครับ ไม้อัดเดิมอยู่ครบทุกชิ้นนะครับ ยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบหมดครับ รถไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สนะครับนี่ครับ แม่แรงอยู่ครบหมดครับ ลูกค้าท่านใดหา Toyota Vios ไว้ใช้งานอยู่นะครับคันนี้ไม่ควรพลาดเลยครับ มือเดียวป้ายแดงครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันเลยนะครับผมว่ารถคันนี้จะขับดีแค่ไหนนะครับ อ้าววันนี้พามาทดลองขับ Toyota Vios นะครับ ปี สองพันห้า นะครับรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ ขับขี่ดีมากครับขับนิ่มเหมือนรถใหม่เลยครับ แป๊บแป๊บร้อยแล้วนะครับ ร้อยสิบแล้วครับ ร้อยยี่สิบแล้วครับ ร้อยสามสิบแล้วครับ ร้อยสี่สิบแล้วครับ ร้อยห้าสิบแล้วครับ ร้อยหกสิบแล้วครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สี่ เก้า นะครับ รถอยู่จังหวัดนครปฐมนะครับ ต่างจังหวัดส่งเทรลเลอร์ได้ทั่วประเทศนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ช่องณคุณรถบ้านมือสองด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ